สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับพามาชม Vigo cHamp ครับ Vigo cHamp ครับ ทะเบียนเบิร์ด14พฤศจิกายน2567ครับ พามาชม Vigo cHamp ครับผมมื้อนี้ ดอกยางครับยังใส่ไปอีกโดนครับ ทะเบียนผอพึ่งบอใบไม้8953อุบลราชธานี สีเดิมๆครับ สีเดิมๆครับผม มันเปิดราคาไป180,000แล้วครับ 180,000 บาทครับ หลังคาครับ ชมภายในครับ ผืนยังสะอาดครับผมบ่มีผุมีพัง คอนโซลหนาบ่มีบวมครับ เบาะเป็นเบาะผ้าครับเบาะกำมะหยี่ แคบครับ เบาะแคบถือว่าโอเคครับ ข้างบนครับบ่มีช้ำเลยครับ
ล้านกว่าบาท
ถูกโกงบ่ครับ
เขาเฮ็ดหยังบ่อันนี้กินก่อน มันพวกไอ้ เล่นหุ้นอีหยังของไอ้ ของเขาอะนะ
อืมพวกสล็อตน่ะบ่
พวกอิหยังพวกดาดมดาราที่เขาไอ้ พากันอัน
พื้นปกติ <laughs> บ่ซ้ำบ่หยังบ่มีผุมีพัง
เปิดปกติ บ่มีพัน รถ ไปหาซื้อ7-8แสนที่ยัง ถ้ามันคนสิใส่รถใส่ลา
แม่นคันคนมักใช้รถราคาส่ำนี้พอฟังครับ
อืมเออ นั่นแหละ ถ้าไปขนยางพาราหรือเอาอีซูซุไปใส่ถ้าไป ใส่ไปการไปงานไป กรุงเทพกรุงธนหรือไอ้เดินทางไกลคันนี้แหละ ต้องอุ่นใจ
ครับ
ถ้าเป็นรถครอบครัว ใหญ่แน่นเอาสปอร์ตไรเดอร์ไป
ช่วงล่างโอเคครับ
อีซูซุนั่น เขามาเอาบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเบิ่งอยู่ครับ
บ่
พอดีอั่นผัวเมียเลาไปขายน้ำยาครับ ช่วงล่างยังงามอยู่เนาะครับ
ตัวนี้มันไอ้ถ้ามันเข้าไฟแนนซ์มันได้200,000เปิดรุ่นหล่นมัน ขี่ได้ดีคั่น ขี่ดีมาก
อ๋อมาแต่อุบลบ่ครับ
เดี๋ยวมัน ตีได้วะเดี๋ยว
ครับประตูคนนั่งครับ สะอาดเรียบร้อยครับ ครับให้เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อครับ 0636841468 0636841468 ครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้เบิ่งครับ สภาพเครื่องครับ D4D ครับ แผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่ครบครับ เครื่องแห้งครับผม รถติดได้ปกติเลยครับ พอดีเจ้าของปัญหากุญแจบ่เห็นครับ
ทะเบียนหมดเดือนพฤศจิกา
ทะเบียนยังอีกโดนครับ
เหลืออีกโดน
เดือนพฤศจิกาครับ ครับใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามนะครับผม คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนำเด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม พอดีเจ้าของปัญหากุญแจบ่เห็นครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ